สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆแฟนเพจ Bravo Trade Academy ทุกท่านเลยนะครับ มาพบกับมุมมองทองคำวันนี้ประจำวันพุธที่ ยี่สิบสอง มกราคมกับผมโค้ชเก๋นะครับ ทองคำเนี่ยปรับตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ บ่งบอกว่านักลงทุนเนี่ยย้ายเงินเข้ามาในสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับ อาจจะมีความลังเลในช่วงนี้นะว่า อ่า การลงทุนในฝั่งอื่นๆเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ทำให้การที่ประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยยังคงหนุนให้ราคาทองคำเนี่ยขึ้นอย่างต่อเนื่อง เดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตกันครับว่ามีจุดไหนที่เราสามารถรอเข้าเทรดได้บ้าง เนื่องจากว่าเมื่อวานเนี่ยราคาเข้าไปถึง supply ของเราแล้วที่ตีไว้เนี่ยแต่ยังไม่มีสัญญาณที่จะกลับตัวลงมาเลยนะครับ รวมถึงจุดเข้าเมื่อวานเนี่ยมาไม่ถึงด้วยครับทุกคน เดี๋ยววันนี้เราได้อัปเดตจุดเข้าใหม่กันครับ เรามาเริ่มดูกันนะครับในแผนของเมื่อวานเนี่ยเรารออยู่ข้างล่างนะ สองเจ็ดหนึ่งศูนย์ สองเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ ลึกสุดใน สองหกเก้าห้า มาไม่เฉียวเลยนะครับ มาชนะแนวต้าน สองเจ็ดสองศูนย์ ของเราที่ตีเส้นแดงไว้ทุกคนเห็นไหมนะครับ แล้วราคาเนี่ยก็ปรับตัวนะครับ ลงมา retest แล้วขึ้นไปโหกี่พันจุดครับวันนี้นะครับ เปิดมาก็ สามพัน จุดแล้วนะครับ ใครที่ buy ขึ้นมาจริงๆใน time frame เล็กก็มีอยู่แหละนะครับ สำหรับแผน sell เนี่ยราคาทะลุเลยนะ สองเจ็ดสามห้า สองเจ็ดสี่ สี่หกสี่เจ็ด ของเราเมื่อวานทะลุเลยนะครับ ขออนุญาตลบก่อน แล้วก็ไม่ได้มี confirm หรือ คิว เอ็ม ที่เราแจ้งไว้ว่าจะ sell ตรงนี้อาจจะต้องรอก่อนนะครับ ราคาย่อน้อยมากๆนะครับ ย่อตรงนี้ประมาณ หกเจ็ดร้อย จุดเองนะ เดี๋ยวเราอัปเดตกันครับวันนี้นะครับ ส่วนแผนข้างล่างเนี่ยจุด คิว เอ็ม buy เนี่ยก็ต้องอัปเดตใหม่นะครับ โซนตรงนี้ผมขอยังตีไว้อยู่นะ สองพันเจ็ดร้อยสิบ นะครับ เดี๋ยววันนี้เราได้โซนใหม่ครับ จริงๆจะมีโซนตรงนี้ของ สี่ ชั่วโมงเพิ่มเติมนะครับ ก็แถวๆ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ นั่นแหละนะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบ ถึง สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า นะครับ จริงๆแท่ง day เนี่ย เดี๋ยวถ้าเราย้อนไปดูนะ แท่ง day จะใหญ่มากนะทุกคน ยี่สิบ ถึง สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า จุดนี้เป็นจุดแรกแล้วกันนะ ถ้าราคาปรับตัวลงมานะครับ เดี๋ยวพาไปดู time frame day นิดนึง ย้อนไปนิดนึงนะครับทุกคนเพื่อดูว่าเป็นยังไงนะครับ พาทุกคนไปดูแรงซื้อที่เข้ามาเยอะมากๆสำหรับเมื่อวาน และยืนเหนือแนวรับ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ตรงนี้มันเป็นแนวรับสำคัญนะครับ ที่พามาดู time frame ใหญ่เนี่ย เนื่องจากว่าชุดนี้เนี่ยก็มีทั้งจากเดิมเป็นแนวต้านแบบสำคัญมากๆนะครับ ติดลงไปต่อ ติดลงไปต่อ ไปต่อ แล้วตรงนี้จริงๆมีติดลงอีกรอบหนึ่งนะ ราคาลงไปเนี่ยย่อประมาณ สองถึงสามพัน จุดนะครับ แล้วปรับตัวขึ้นมายืนเหนือ ฉะนั้นวันนี้นะครับ จุดที่เราสามารถที่จะ follow buy ได้เนี่ย จะมีจุดของ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ อยู่นะครับ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เป็นจุดที่น่าสนใจเลยนะครับ ตรงนี้ราคาดีด้วยนะครับ ย่อลงมานะครับ เพียงแต่ว่าเขาย่อน้อยมากๆนะ ถ้าสังเกตจากแท่งเทียนวันนี้เปิด day ไปก็ยังเขียวฉ่ำมาก เมื่อกี้ สี่ ชั่วโมงของเรานะ ตรงของ supply ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตลบเป็น ขอตีเป็นเส้นละกัน ขอตีเป็นเส้นละกัน เนื่องจากว่ากรอบเขากว้างเนาะ แล้วก็ทะลุไปเกือบจะสุดกรอบแล้วนะครับ ก็จะมีเส้นตรงนี้นะครับ แถวแถวห้าแปดถึงหกศูนย์นะครับ ก็จะมีราคาทองคำด้วย หกสิบ ของเรา อีกเส้นหนึ่งนะครับ ตรงนี้ เจ็ดสิบ โห เป๊ะไหมนะ แล้วอีกเส้นหนึ่งก็เป็นประมาณ เก้าสิบ นะครับ หรือ high เดิม มาลุ้นกันนะว่าราคาจะไป all time high ไหมนะครับ เนื่องจากว่าก่อนหน้านั้นเราดูว่า เฮ้ย ไม่น่าจะขึ้นมั้ง ไม่น่าจะขึ้นไว เป็นยังไงล่ะ ขึ้นเลยนะครับ นี่อย่างที่เราเคยพูดกันนะครับว่า time frame day เนี่ยเขาขึ้นมาแบบยก low อะครับทุกคน ยก low มานะครับ ก็มีโอกาสเนี่ยยก low แล้วก็ตรงนี้ทำ high ใหม่ แบบชัดเจนสวยๆเลยนะครับ รวมถึงฝั่งขาขึ้นปัจจุบันปัจจุบันก็ยังขึ้นเป็นเทรนอย่างสวยงาม เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันต่อนะ ทีนี้ สี่ ชั่วโมงโซนที่ผมว่ามองว่ามีเป็นแนวรับที่สวยเนี่ย สองเจ็ดสองศูนย์ ถึง สองเจ็ดสองห้า นะครับ มีแนวรับ throwback ของเขาด้วยสำหรับ time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ นี่คือโซนแรก โซนที่สองเนี่ยถ้าเห็นแบบชัดๆ ก็จะเป็นของโซนของวันนี้เลยที่เพิ่งสร้างไปเมื่อช่วงเช้าของเรานะครับ จะเป็นของ สองเจ็ดสี่ศูนย์ อ่า ถึง สองเจ็ดสี่ห้า ชุดนี้นะครับ ก็สามารถที่จะมอง follow buy ต่อได้ สองเจ็ดสี่ห้า อันนี้เป็นสั้นๆแล้วนะครับ สิ่งที่น่าสนใจเลยชุดนี้นะครับ ถ้าราคาเนี่ยลงมาแล้วนะครับ พิจารณา buy ได้ถ้ามี confirm ขอให้รอ confirm เช่นเดียวกันจริงๆทั้งสองจุดแหละนะครับ ทั้งสองจุดอยากให้รอ confirm เช่นเดียวกัน เดี๋ยวไปดู time frame เล็กอีกนิดนึงดีกว่านะ อ่า ใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็จะมี throwback ของเขาอยู่แถวนี้เออแนวรับนะครับ สี่ห้านี่แหละ เอา <coughs> อ่ะ ตรงแถว สี่ห้า นะครับ เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจ ถ้าราคาลงมาเนี่ย เราอยากจะให้เกิด confirm สักนิดนึงนะทุกคน ใน time frame เล็ก เอ็ม ห้า เอ็ม สิบห้า ก็ได้นะครับ ให้เขาม้วนตัวขึ้นไปแบบนี้นะครับ ตรงจุดนี้ ขอให้ buy ก่อน เก็บก่อน high เดิมสักนิดนึงก็ได้นะทุกคน ชุดนี้นะครับ ตรงนี้น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ จริงๆก็อีกชุดหนึ่งก็ใกล้ๆอ่ะ ใกล้ๆของ สี่ ชั่วโมงนะครับ นี่ของ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ แล้วก็มีแนวรับชุดนี้เหมือนกัน อ่า ทีนี้ผมอยากให้ทุกคนลองสังเกตในแนวรับประมาณ สองเจ็ดสามศูนย์ นะครับ ราคาเนี่ย ถ้าราคาปรับม้วนลงมาแล้วเนี่ย ไม่สามารถที่จะลงมาถึงแนวรับข้างล่างได้ แล้วก็เกิดการเสียเทรนใน time frame ย่อยแล้วนะครับ แถว สามสิบ เนี่ย ก็เป็นอีกราคาหนึ่งที่น่าสนใจ เราสามารถพิจารณา buy ขึ้นไปได้แบบนี้นะครับผมส่วนหน้าเทรดถัดไปนะครับ นี่หน้า buy เรามีแล้ว สองเจ็ดสี่ศูนย์ สองเจ็ดสี่ห้า นี่คือใกล้ที่สุดนะครับ ส่วนหน้าเทรด sell เนี่ย ตอนนี้ผมยังไม่ได้มีมุมมองใดๆเลยจะรอให้ให้ได้เทรด sell ได้นะ เพียงแต่ว่าถ้าลงมาแล้วเกิด คิว เอ็ม แบบเนี้ย ผมว่า คิว เอ็ม มันก็ยังไม่ชัวร์มากนะ ถ้าเกิดใครที่ ดูหรือเทรดมาเนี่ย คิว เอ็ม มันสวนเทรนหมด คิว เอ็ม Sell นะสวนเทรนหมด อย่างเช่น ชุดนี้นะครับทุกคนก็มี คิว เอ็ม Sell ถูกต้องไหมอ่ามี คิว เอ็ม Sell จากฝั่งนี้นะอ่าเดี๋ยวผมวาดให้ใหม่นะครับ คิว เอ็ม Sell จากฝั่งนี้นะครับ แต่ราคาก็ ไปต่อนะ เพราะว่าเทรนขาขึ้นเขาได้เปรียบมากๆนะ ไปต่อเลยนะครับ ไม่ย่อเลย ตรงนี้ใน Time Frame เล็กก็มี คิว เอ็ม Sell นะครับ ย่อนิดเดียวแล้วก็พุ่งต่อเลย ฉะนั้นส่วนตัวผมมองว่าตรงปัจจุบันเนี่ย ถ้าเราจะ sell ได้นะครับ อาจจะต้องรอให้เขาเนี่ย พักตัวก่อนแล้วค่อยๆเปลี่ยนทิศทางลงมานะครับ เริ่มสร้าง supply นะครับ แนวรับต่างๆ เริ่มเด้งน้อยลงแบบนี้เราจะค่อยพิจารณาเทรด sell กันอีกทีนะครับ เทรด sell กันอีกที ตอนนี้ยังคงมองมุมมอง buy ได้เปรียบอยู่ ตรงนี้ เอส แอล ถ้าเข้าประมาณ ห้าถึงหกร้อย จุดนะครับ ที พี ก่อน High เดิมก็น่าสนใจนะครับ ในโซนแรก สองเจ็ดสี่ศูนย์ หน้าเทรด sell ยังไม่มีรอให้เกิด การกลับตัวที่ชัดเจนก่อน เหมือนฝั่งนี้อาจจะได้ sell สั้นๆนะครับ นี่ยกตัวอย่างนะ ยกตัวอย่างนะครับ เราอาจจะได้ sell กันสั้นๆ แบบนี้ลงมาก็ได้นะครับ ให้มันเกิดภาพแบบนี้ก่อนเราค่อย sell นะครับ ฝั่งนี้ยังไม่มีจุดไหนให้รอเข้า sell มีโอกาสที่ราคาจะไปถึง แนวต้านใหม่ก็ สองเจ็ดหกศูนย์ นะครับ มีโอกาสที่ราคาจะไปถึงในช่วงเวลานี้นะครับ วันนี้น่าจะมีข่าวด้วยแหละ เดี๋ยวเราพาอัปเดตข่าวกันนิดนึง มีไหม มีไหม อ่า วันนี้มีข่าว All Country แล้วใช่ไหม เดี๋ยวขอดูของนิดนึงนะครับ มีไหม ไม่มีนะ อ่ะ วันนี้ยังไม่มีข่าวนะครับ น่าจะมีพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้มีข่าว สองทุ่มครึ่ง วันนี้ไม่มีข่าวเลย ฉะนั้นราคาอาจจะวิ่งอยู่แถวๆนี้นะครับ ยังคงสามารถพิจารณาเทรด buy ได้ด้วยเทรนเดิมเนี่ย ยังหน้า buy ยังคงได้เปรียบ ฉะนั้นตรงนี้คือจุดแรก สองสี่ สี่ศูนย์ จุดถัดไป สองสี่ สามศูนย์ ตรงนี้รอการ confirm นะครับ อ่า รอ ซี เอฟ นะครับ แล้วก็ สองศูนย์ สองศูนย์ ตรงนี้นะครับ เป็นแนวต้านเดิม น่าสนใจมากๆนะครับ แนวต้านเดิมมาเป็นแนวรับใหม่นะครับ ตรงจุดนี้น่าสนใจเลยนะครับ ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับมุมมองทองคำของกลางสัปดาห์นะครับ พิจารณาเข้าเทรดตามกรอบตามโซนที่ตีไว้ให้ได้นะครับ อย่าลืมรอ confirm นะครับทุกคน แล้วถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยเกิด confirm แล้วก็สามารถเข้าเทรดได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับ โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ